สุนัขตัวนี้ชื่อหวานหวาน แต่ละวันก็จะได้รับการดูแลจาก คุณยาย ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงอาบน้ำ ปะแป้ง หวีขน แปรงขน รวมทั้งเป่าลมให้ด้วย ซึ่งหวานหวานก็ จะดื้อพอสมควร อาบน้ำ สองสาม วันต่อครั้ง ในการอาบแต่ละครั้งก็จะหาเห็บหมัดให้ด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีเพราะว่า หวานหวานก็เป็นหมาที่รักความสะอาดพอสมควร หวานหวานเป็นสุนัขพันธุ์เพศเมีย อายุสองปี เราก็เริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่อายุประมาณ สี่เดือน ซึ่ง หวานหวานในตอนนั้นก็ได้เรียนรู้ การอยู่กับ พวกเรา จน น่าจะเป็นระยะเวลาเกือบสองปีละ ซึ่ง ทุกคนก็ ให้ความรัก แก่หวานหวาน สำหรับอาหารของหวานหวานก็จะเป็น อาหารเม็ดเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นก็มีจะ อาหารเสริมพวกข้าวพวกหมูนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ หลังจากที่มัดจุกเสร็จทาแป้งเรียบร้อย เป็นการเป่าลมเพื่อให้ ขนของหวานหวานนุ่ม แต่ดูแล้วก็ไม่ได้นุ่มเท่าไหร่ อาจจะเป็น ที่แชมพูที่เราใช้ด้วย หลังจากอาบน้ำหวานหวานก็จะมีความสุข เนื่องจากสบายกาย ก็จะเล่นกับ คนในครอบครัว ด้วยความสุขครับ ดื้อพอสมควรหมาตัวนี้
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย